สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมานี่เลยลองกินอันนี้ให้ดูนะคะ เป็นเหมือนแบบลูกอมเยลลี่แบบที่มันทานได้ทั้งเปลือกนะทุกคนเนาะก็เห็นแล้วก็อยากกินนะคะ ก็เลยลองสั่งมาจากใน Shopee นะคะ ประมาณ 200อะทุกคนเกือบ 200 ประมาณ100กว่าบาทนะจำไม่ได้แหละนะคะ นี่ก็ไม่มีภาษาอื่นเลยนอกจากภาษาญี่ปุ่นนะคะทุกคนแล้วก็อ่านไม่ออกนะคะว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปหาข้อมูลนะคะ นี่สั่งมาอันนี้มัน ที่เราสั่งมาเนี่ยเป็น 215 กรัมนะคะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวจะมาลองแกะดูนะคะ อุ้ยหอมมาทุกคนมันเป็นกลิ่นแบบผลไม้ คือได้มาหลายวันแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่งว่างทำนะคะ โอเคนี่นะคะมันก็ โอ้มีความเหนียวๆนิดนึงเนาะเพราะว่าอาจจะแบบว่าเราวางไว้นอกห้องนะคะนี่ก็เป็น แบบนี้นะคะทุกคน โอเคก็จะมี เนี่ยอย่างอันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นเมลอนนะคะมันก็จะเป็นแบบสีเขียวๆเนาะเป็นรูปเมลอนนะคะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นสับปะรดนะคะทุกคนก็เป็นเหลืองๆนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นส้มนะคะทุกคนเนาะรสส้มเนาะอันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่ส่วนอันนี้ก็คือองุ่นเนาะ นี่แล้วก็อันไหนอีกคะน่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราขอนับซิว่ามีกี่ชิ้นนะคะก็ทั้งหมดนะคะในนี้มี16อันนะคะทุกคนเนาะก็215กรัมมี16ชิ้นนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแบบดูนะคะว่าเป็นไงนะอ่ะขอลองที่ เมลอนก่อนละกันนะ นี่มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะทุกคนคือเปลือกข้างนอกกินไม่ได้นะคะทุกคนกินได้แค่เฉพาะเปลือกด้านในนะคะเนี่ย เราไม่ได้แช่ตู้เย็นนะแต่ตอนแรกก็คิดว่าจะแช่ดีไหมแต่ก็คิดว่าไม่แช่ดีกว่าคือมันเหมือนเป็นเยลลี่อะกึ่งเยลลี่ทุกคนมันจะหนึบๆเราก็เลยคิดว่าถ้าแช่กูมันจะแข็งนะคะเนี่ยอันนี้คืออันนี้ส่วนเปลือกข้างนอกที่เป็นรูปผลไม้กินไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้นะคะที่กินได้ทั้งเปลือกคือด้านในมันก็จะเป็นแบบเราไปอ่านมามันเป็นเหมือนเขาทำมาจากพืชนะคะทุกคนให้มาทำเป็นเหมือนคล้ายๆ texture เหมือนกระดาษอะเหมือนพลาสติกนะคะทุกคนนี้ก็จะเป็นเขียวๆอย่างเงี้ยนิ่มๆนะไม่ได้นิ่มแต่มันเหมือนแบบ มีความเหมือนเยลลี่จะลองกินดูนะคะทุกคน กินเยลลี่เลยทุกคน กินเมลอนเลยค่ะ ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบรสนี้ ชอบรสอื่นคือไม่ชอบรสเมลอนอะทุกคน โยดาวหลบหน่อยครับโอเคขอข้ามเมลอนไปนะคะมันรู้สึกว่าไม่ชอบอะทุกคนแต่ว่าเนี่ยมันก็กัดได้เลยมันเป็นเหมือนเยลลี่ไม่ได้แข็งมากนะคะคุณก็นิ่มๆนะคะ โอเคลองต่อไปขอลองเป็นสับปะรดดีกว่าเนาะ นี่สับปะรดนะคะ แต่มันมีความหนึบอะทุกคนหนึบแบบหนึบเหนียวอะทุกคนเนี่ยมันจะมีความแบบหนึบหนึบเหนียวเหนียวด้วยความที่มันอาจจะเป็นแบบน้ำตาลเป็นเยลลี่นะทุกคนเนี่ยเนี่ยสับปะรด อุ้ย <laughs> หวานอะ สับปะรดรสชาติเหมือนแยมเลยทุกคน ไม่ชอบ คือเป็นคนชอบกินแบบรสเปรี้ยวๆนะคะทุกคนแต่สับปะรดมันออกหวานอะ เมลอนก็หวานนะทุกคนมันจะมีความหนึบๆอะที่มือเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นน้ำตาลนะคะทุกคนอันต่อไปลองกินอะไรดี อย่าครับ ลององุ่นดีกว่า นี่องุ่นเนาะ โยดายา เนี่ยพอขึ้นมาอัดคลิปบนห้องแล้วโยดาชอบทำแบบเนี้ย วันหลังเขาไปอ่านข้างล่างเหมือนเดิมละ เนี่ย โยดาลมหน่อยครับนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองลอกกระดาษให้ดู เนี่ยกระดาษมันก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนพลาสติกนะคะนี่เหมือนพลาสติกเนาะจะลองกินเข้าไป มันก็ละลาย หายไปเลย ก็คือเหมือนคงเป็นแบบขนมนะทุกคนเนาะนี่นะคะองุ่นจะลองกินดู อันนี้ก็มีกลิ่นองุ่นแต่ว่าเหมือนเดิมยัง คือมีความหวาน เหมือนเน้นหวานนะทุกคน อันต่อไปลองส้มนะคะ จะหวานอีกไหมเนี่ย นี่ส้มก็เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน คิดว่าหวานแน่เลยอะ อันนี้กลิ่นส้มขึ้นมา เหมือนกันทุกคนหวาน อันสุดท้ายนะคะเป็นสตรอเบอรี่เนาะ ไม่รู้จะเป็นไงทุกคนแต่ว่า เอาจริงแอบแบบ ไม่ชอบ ด้วยความที่มันหวานก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบนะเพราะว่า มันหวานอะ เสียดายเงินเหมือนกันเนาะจะลองกินอันนี้นะคะสตรอเบอรี่นะอันสุดท้ายนะทุกคน ก็หวานสตรอเบอรี่ก็หวานทุกคน ไม่มีอันไหนเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวเลยหรือว่าเป็นแบบ รู้สึกสดชื่นถึงแบบรสผลไม้ทุกคนมันมีแต่ความหวานเนาะ ก็ มันเป็นเยลลี่เนาะทำมาจากน้ำตาลเลยมันก็เข้าใจได้ว่ามันน่าจะหวานนะคะ โอเค รู้สึกว่า ไม่ถูกปากค่ะ เพราะว่าอาจจะด้วยความที่ไม่ชอบกินหวานนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันหวานทุกรสเลยอะทุกคนมันแทบจะแบบไม่ต่างกันเลยนะคะพอกินแบบนี้รู้สึกว่ามันไม่ต่างแล้วมันมีกลิ่นแค่นิดเดียวทุกคนอย่างองุ่นก็มีกลิ่นองุ่นนิดนึงส้มก็มีนิดนึงนะคะสตรอเบอรี่นี่แทบจะแบบ ฮะนี่สตรอเบอรี่เหรออะไรเงี้ย มันหวานหมดเลยทุกคน ก็คิดว่า เด็กๆอย่ากินเยอะเลยนะคะ มันเป็นน้ำตาลเนาะแล้วก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดกินเยอะนะคะ อันนี้ก็อาจจะเดี๋ยวจะไปแบ่งแบบ น้องๆ <laughs> น้องๆที่บ้านหรือหลานๆอะไรอย่างเงี้ยเขาให้เขาไปกินแล้วกันเขาอาจจะชอบนะคะว่าเด็กๆเนาะแต่เราคิดว่าไม่เหมาะกับเราแล้วเราก็ไม่ชอบนะคะอาจจะไม่ได้ซื้ออีกนะคะ ทุกคนก็เอามากินแบบเพื่อให้ตัวเองรู้เนี่ยแหละว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนบางทีเห็นในไวรัลนะรู้สึกว่าเฮ้ยน่ากินจังเลยเพราะว่าด้วยความที่มันมีเสียงแบบ อย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหม ก็วันนี้ได้ลองแล้วนะคะ แต่ก็เนี่ยแหละค่ะรู้สึกว่าขอผ่านดีกว่านะคะไม่ซื้อแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วนะคะทุกคนไปกินอย่างอื่นดีกว่านะคะ ส่วนตัวคิดว่าแบบ มันไม่ค่อยได้อร่อยขนาดนั้น แล้วก็มันมีแต่หวานนะทุกคนหวานมากเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มือเหนียวหมดเลย